ก็นี่ไงของยายอ่ะ
อ้าว ไม่กินเหรอ
ไม่
สวยอยู่นะสีนี้น่ะ มันมีเพชรวิบวับวิบวับ
นางใส่ให้หน่อย
ไม่กินเลยแต่ฉันกิน
หัวเป็นนี่ตลอด
เอาอันนี้เหลือให้ในกระป๋องก็ได้
ยายไม่ต้องออกก็ได้แต่ผมเลี้ยงยาย แล้วเดี๋ยวฉันมีร่างกาย
น่ารักที่สุดเลย
มันชั่วอีเนี่ย
<laughs>
แหมแค่นี้มั้งเลี้ยงเพื่อนก็ได้หรอกไม่คิดหรอก
อุ๊ยอุ๊ย
วันนี้ซาร่าเลี้ยงกุ้งสนะ
เปิดโฆษณา
อืม วันนี้ฉันกินกุ้งฟรีจ้ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแหม่มสบายดีนะคะ สบายดีค่ะ ตอนนี้น้องแหม่มน้องแหม่มอยู่ที่เกาะภูเก็ตค่ะ อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ ตอนนี้อยู่ป่าตอง
เออมันกำลังลอกอะเนาะ แต่มันไม่เป็นจุดด่างดำเลยนะ
สวัสดีอ้าวคอมเมนต์หายไปไหนแล้ว เน็ตมันช้าหรือเปล่า
เออ แต่มันไม่เป็นจุดด่างดำมันเลิศอยู่
คอม
มันยังไม่
น้ำทะเล
เมนต์มัน
เป็นหรือเปล่า
น้ำทะเลมันกัดไง น้ำทะเลมันกัด
หายสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่วูดดี้ด้วย สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่ป่าตอง
อุ้ยวูดดี้เข้ามาดูแล้วเหรอ
อุดดี้ อุดดี้
อ๋อเหรอนึกว่าวูดดี้
ไม่ใช่ พี่นาง พี่นางสวัสดีค่ะ เอาเลื่อนลงจ้าคอมเมนต์ อ๋อ โอเค มันขึ้นมาแล้วค่ะ มันขึ้นมาแล้ว
เขาคุยกับแฟนเขาอยู่เลย
เขาได้มากเลยนะตอนเขาเดินอ่ะตอนเขาลุกเขาเดินเขาได้
ทำไม
แต่เขานอนอ่ะคนเรากดในหน้ามัน แล้วเห็นหน้าไม่เต็มพอตื่นมาหน้าเต็ม
มันขึ้นมาแล้วค่ะ มันขึ้นมาแล้ว ขอบคุณนะคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย อย่าตกใจนะ
อืม
<chuckles> อากาศดีจัง อ่ะ เดี๋ยวให้ดู
ก็จะไปลงน้ำอ่ะ
อากาศดีจังเลย โอเค มากับเพื่อนสาว
หัวแล้วชุลีมันนี้จังเลย
อืม
กำลังแดงๆของสอง แล้วชุลีมันไปไหน
บรรยากาศดีค่ะ
เรียมูเขาไปไหน
บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมาก อยู่ภูเก็ตจ้า
ฉันอยากไปเมืองนอกมากเลยจริงๆ
ก็เนี่ยฉันหาเพื่อนไปอ่ะฉันจะไปจริงๆนะนี่
ฉันอยาก ฉันอยากไปกินเด็กน้อยแบบเด็กน้อยอ่องตองอ่องตองอย่างเงี้ยคงจะ
มีนาเมษา
ฉันอยากมีสิทธิ์เลือกว่ะ
แบบว่า เออฉันอยากมีสิทธิ์เลือกบ้าง
ต้องขอดูบัตรก่อนนะอีห่า
อะไรนะ
เด็กน้อยอายุสิบสี่หล่อเป็นหนุ่ม
เออ
ถ้ามันไม่ให้ดูบัตรก็พักก่อน
ฉันพยายามเก็บเงินอยู่เนี่ย พยายามได้มาก็พยายามเก็บ
น้องอุ้ยอยู่ไหนตอนนี้อยู่กทม
ถ้าหล่อนมีเงินนะ
อ่ะโอเคจ้า
ฉันพาไปขอวีซ่าเลย
ถ่ายทอดสด
เนี่ย อยากให้ฉันเป็นโควิดเนี่ยฉันก็จะได้แสนหนึ่ง
นี่ค่ะ
ชีวิตนะ ถ้าเป็นโควิดฉันก็ได้แสนหนึ่ง ฉันก็ไปขอวีซ่าได้ อะไร
ไม่เป็นไร
มันก็ก็ได้อยู่เขารู้ว่าเรามอง
แล้วแล้วแล้วขอบคุณพี่นางค่ะขอบคุณพี่อุดดี้ด้วย
มันจะคุยมันจะรู้คุยอะไรอยู่นะดูป่ะเราขอเขาเอาลิ้นแตะดูได้ไหม
เดี๋ยวจะพาเดินลงทะเล
เขาเดินหนีเราเชื่อสิเขาไปทางนู้นเห็นไหมกูว่าอะไร
เปิดโคแล้ว
อันนี้เขาเป็นพี่น้องกับเจนินกินข้างหลังเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเปลี่ยนเป้าหมาย
ไม่ ไม่เห็นหรอก
ฮะ
ไม่เห็นหรอก
น้องแหม่มเจอแม่จันหรือยัง
แล้วชูรีลงไปไหนอ่ะ
ยังค่ะหาเวลานัดเจอกันอยู่ไม่รู้แม่จันว่าพักแกพักอยู่ตรงไหนอุ๊ยนั่งเปียกนี่มากเลยเดี๋ยวจะพาไปเดินไปเดินดูทะเลกรุบกรุบกรุบกริบแม่จันน่าจะอยู่ในเมืองแหละพี่นางแกอาสาว่าแกอาสาว่าจะพาเที่ยวอยู่แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยป่ะพี่นางฝากแชร์ลงกลุ่มที ถ้าเวียนหัวบอกนะ <chuckles> อ่ะ ตอนนี้บรรยากาศริมหาดก็จะครึกครื้นนะคะ เพราะว่า อ่า แดดไม่ค่อยร้อนแล้วก็ น้ำก็คลื่นไม่แรงเท่าไหร่ ตอนนี้น้ำน้ำลดลงไปมากกว่าเมื่อกี้ พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม อุ้ยอุ้ยขอโทษทีค่ะ อ่ะ นี่ สวยไหมเอ่ย love love ขอบคุณนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย สวยๆ ตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็นแบบช่วงกลางๆของป่าตอง หาดป่าตอง เขาก็จะเล่นแบบพาราไดซ์กัน อันนี้จะเป็นตรงที่แหม่มอยู่เนี่ย มันมันสลับได้ไหมอะ มันสลับไม่ได้แล้ว <chuckles> เอาเป็นแนวนี้ไปก่อนกัน ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายเป็นแนวนอนให้ดูนะคะ จริงๆมีคลิปอยู่ มีคลิปหาดป่าตองอยู่ แต่เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสุดหาดแล้ว สุดหาดป่าตอง ก็จะมีแบบร้านอาหารอยู่ตรงนี้ถ้าใครอยากมา มีความรู้สึกว่าตรงนี้มันจะดูแบบแบบคนไม่ค่อยพลุกพล่านดี ก็จะมีร้านอาหารอยู่บนนู้น สั่งดื่มได้อะไรได้นะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจ กดไลค์กดแชร์ด้วย ใครอยากจะมาวิ่งออกกำลังกายก็มา ใครอยากจะมาอยู่นี่หนึ่งเดือนเต็มนะคะ อยู่นี่หนึ่งเดือนเต็มๆ ใครอยากจะมาทักทาย อยากจะมาแบบสนุกก็มาได้นะคะ ชุดวันนี้ก่อน มาว่ายน้ำ ฝรั่งเยอะ ฝรั่งเยอะช่วงนี้เพราะว่า อ่า ฝรั่งหลาย ๆ หลาย ๆ ประเทศแล้วก็เรียกว่าอะไรนะ เขามีโปรแกรมเข้ามาภูเก็ตอะเนาะ เขาก็จะมาพักอยู่ภูเก็ตกันหลายวัน เปิดแล้ว Test and Go ก็เปิดแล้ว ใครมาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมมาทักทายกันนะจ๊ะ ก็เลย ใครทำอะไร อ๋อ เขาเรียกนก เราก็ว่าเขาเป่านกหวีดอะไร เขาเรียกนก มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เขาปล่อยนกให้เกาะคน แล้วเขาก็เป่านกหวีดเรียกนก นกแก้ว จะมีปูตามโขดหินด้วยนะ จะจะเดินไปใกล้พวกเขาไม่ได้อ่ะ มันจะหายไป มีปูตัวเล็กๆอยู่ตามรูนี้ ชายหาดตรงนี้กว้างมาก ชายหาดตรงนี้คือจากพื้นหาดตรงเนี้ย พื้นหาดตรงเนี้ย เดินลงไปแบบ เดินลงไปไกลได้เลยอ่ะ สังเกตคนเดินไปประมาณแบบ ห้าสิบเมตรอะลงไปในน้ำทะเลอะ อ๋อเขาถ่ายนกเหรอ เออ ก็เก๋ดี อ่ะ ขออีกสี่นาทีนะคะ อันนี้จะไลฟ์สั้นๆแล้วกัน ไม่ไลฟ์ยาวเนาะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์อีกแล้ว อ๋อ ตั้งแต่หน้าจอ ตั้งแต่หน้าจอถึงจะเห็นคอมเมนต์เนาะ อ่ะ ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็จะมีคลิปพาเที่ยวที่ภูเก็ตออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกด Subscribe ให้มาริสาด้วยนะคะ พี่ขอตัวก่อน ขอบคุณค่ะพี่นาง ขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย หายหนาวหรือยัง หิมะหมดหรือยังคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ทุกคนนะคะ อ่ะ อีกสามนาที อีกสามนาที มีธุระก็ไปได้เลยนะคะ
คือเขาแบบ เขาก็เป็นแบบนั้นแล้วเขาได้ผู้ชายที่สเปคฉันมากเลย
ไปได้เลยจ้า ไปได้เลยจ้า จะ หัวจะปวดนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันโยกเยก สิบสี่นาทีแล้ว อ่ะแตะแล้วทำไมมันไม่ขึ้น
เราจะไปต่อคนตาตอนไหน
เอาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์หน้า ถ้าไปตรงไหนสวยๆ เดี๋ยวจะไปไลฟ์
ฉันอยากไปเปลี่ยนเล็บใหม่อ่ะ
อีก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณพี่อุดดี้ ขอบคุณพี่นาง มาดาม พอกระเทย
เอากระเทยเหรอ
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาพูดคุยกัน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ